สวัสดีค่ะ วันนี้พีกวินจะมาผัดผักรวมมิตรนะคะ ผัดเนื้อไก่ค่ะ แครอทหั่นสวยๆนะคะ จะได้ดูน่าทานค่ะกะหล่ำปี ดอกกะหล่ำปีขาว สีเขียวนะคะ ไม่มีอะไรมากค่ะ มาค่ะ เรามาผัดด้วยกัน มาค่ะ เรามาผัดผักรวมมิตรกันค่ะ ใส่เนื้อไก่นะคะ ผัดธรรมดาก็ได้ ถ้าอยากกินไม่ใส่เนื้อก็ได้ค่ะ ไม่ใส่เนื้อไก่ก็ได้ ใส่กุ้งอะไรเนาะก็อร่อยเนาะ ถ้ามีอาหารทะเลก็ผัดก็อร่อยค่ะ เพราะผักจะหวานมากค่ะ ผักชนิดนี้นะคะ กะหล่ำปีชนิดนี้จะกรอบมากค่ะ ชนิดเขียวนะคะ ผัดให้เนื้อไก่สุกก่อนนะคะ ถึงจะได้หอมค่ะ ใส่ผักลงไปเลย ใส่แครอทค่ะ ใส่น้ำหน่อยค่ะ ใส่เกลือ รสดีค่ะ ซอสหอย คือซอสหอยนะคะ พอเราใส่ปุ๊บเราก็ต้องเช็ดเลยค่ะ ไม่งั้นก็จะเกาะอยู่ตรงนี้เนาะ นี่ค่ะ ทำเสร็จแล้วต้องล้างค่ะ ใส่พริกป่นนะคะ ใส่แป้งมันหน่อยค่ะ น้ำจะได้เข้มข้นค่ะ สุกแล้วค่ะ เอ้ยโดนพริกป่นนะคะ ปิดไฟเลย ตักใส่จาน นี่ค่ะ ผัดผักรวมมิตรนะคะ ผัดผักรวมมิตร สุกแล้วค่ะ ขอบคุณ thank you terima kasih คำเสียนะคะ